สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็ยังอยู่ที่หัวหินนะคะ มาทานอาหารกลางวัน เอ่อชื่อ เอ่อ เรือน เอ่อเรือน เรือนน้ำผึ้ง <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนับจะเขียน ถ้านับพูดไม่ถูกเดี๋ยวนับจะเขียนไว้ใต้คลิปอีกรอบหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ จัดตกแต่งสวนได้สวยงามมากเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ จัดตกแต่งสวนได้สวยงาม มีน้ำตกบรรยากาศดีมากค่ะ ไม่ร้อนนะคะ ร่มรื่นมากเลยค่ะ บรรยากาศร่มรื่นมากเลยค่ะ อันนี้คือจะเป็น ก็คือมีที่นั่งเยอะนะคะ แบบจะเน้นเป็นธรรมชาติเป็นสวน มีต้นไม้มีอะไรเยอะแยะไปหมดเลย เนี่ยค่ะ ก็คือเหมือนอยู่ใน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 สวนเลยค่ะ ที่นั่งอยู่ตรงนู้นนะคะ เหมือนกับอยู่ในสวนเลยใช่ไหมคะ แล้วจะพาเดินชม บรรยากาศรอบๆ นี่ค่ะ บรรยากาศรอบๆ บรรยากาศโดยรอบนะคะ นี่ค่ะ ก็คือเป็นเป็นเป็นสวนอ่ะ เน้นเน้นเน้นเป็นสวนนะคะ ก็คือเป็น เดินวนไป ก็คือรอบๆอะค่ะ กว้างนะคะ กว้าง ก็คือจัด จัดให้แบบว่าลูกค้าสามารถเดินชมบริเวณได้รอบๆเลยค่ะ นี่ค่ะ สวยค่ะ นี่เป็นบริเวณรอบๆ เดี๋ยวเราจะพาเดิน ออกไปทางนู้น ตรงนี้จะเป็นส่วนของ Coffee Shop Coffee จ้ะ เป็นส่วนของ Coffee Shop นี่ค่ะ ก็จะมีเดินรอบๆเลยค่ะ กว้างค่ะ บรรยากาศเย็นร่มรื่นมากเลยค่ะ ตอนนี้อยู่ในช่วงพักผ่อนเนาะ ก็จะไป นู่นนี่นั่นอะไรเป็นสวนอาหารบ้างเป็น เอ่อ รีสอร์ทบ้างเป็นอะไรบ้างแบบว่า ไปเรื่อยๆอะค่ะ search หาตรงไหนเจอเขาบอกว่าสวยก็ไปตรงนั้นนะคะ นี่ค่ะ บรรยากาศร่มรื่นลมเย็นสบายมากเลยค่ะ นี่ค่ะ ตรงนู้นก็จะเป็นเหมือนกับเป็นเป็นโดม นั่งข้างบนนะคะใครอยากจะนั่งข้างบนก็คือนั่งข้างบนได้ อันนี้ก็สำหรับนั่งพักผ่อนนั่งเล่นนั่งอะไรได้อะไรอย่างนี้ค่ะ นี่ค่ะ เป็นทางเข้าออกก็มี เน้นปลูกต้นไม้ต้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เยอะมากเลยค่ะ เดี๋ยวนับจะเดิน วนนับถ่ายออกจากข้างในไปข้างนอกเนาะไม่ได้เริ่มต้นตรงหน้าร้านเดี๋ยวนับจะพาเดินไป ชมด้านหน้านะคะ อันนี้คือส่วนด้านในนะกำลังจะเดินออกไป ช่วงนี้มันประมาณเที่ยงนะคะ แดดจะส่องนับไม่รู้ว่าอยู่ติดถนนเลยค่ะ นับไม่รู้ว่าภาพจะออกมามาสวยไหม แต่ร้านเขาก็สวยอะค่ะ <laughs> แต่ว่าแดดมันส่องอะมันจะภาพมันจะออกมายังไง ตอนนี้นับเดินออกมาข้างนอกหน้าร้านแดดมันก็จะส่อง นี่ค่ะ ติดถนน นี่ค่ะ นี่คือบรรยากาศของด้านหน้านะคะ เดี๋ยวนับจะขยับมาอีกมุมนี้ มุมนี้จะมีป้ายชื่อร้านอยู่ เดี๋ยวนับจะไปถ่ายตรงป้ายชื่อร้านนะคะ อ๋อ เรือนน้ำผึ้งหัวหินฟาร์มค่ะ อ๋อ มีคำว่าฟาร์มด้วยน่าจะเป็นแบบเลี้ยงอะไรด้วยอะไรอย่างนี้หรือเปล่าคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ บรรยากาศก็นู่นค่ะ ด้านหน้าของของของสวนอาหารกว้างมากเลยค่ะ จากตรงนู้นนะนับก็เดินมาเรื่อยๆเรื่อยๆ นี่ค่ะ ชื่อของ นี่คือชื่อของสวนอาหารนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวนับจะพาเดินกลับไปข้างในแล้วค่ะ นับร้อน <laughs> สวยค่ะ ถ้ามาช่วง เออน่าจะเปิดประมาณสิบโมงอะค่ะ ถ้ามาช่วงประมาณ นี่ค่ะ การตกแต่งได้สวยมากเลย มีทางเข้าสองทางนะคะ อันนี้นับเดินเข้าทางนี้ดีกว่าใกล้โต๊ะที่นับนั่งอยู่เนาะ ถ้ามาช่วงเย็นนะคะ ช่วงเย็นเย็นบ่ายๆนับว่าน่าจะสวยกว่านี้ เพราะว่ามาช่วงนี้ ก็ยังร่มรื่นเย็นอยู่นะคะ แต่ว่ามันก็ร้อนนะคะ คือถ้าเราเดินเรานั่งอยู่ในสวนในในที่โต๊ะนั่งทานอาหารนะคะ มันไม่ร้อนเพราะมันจะมีต้นไม้ร่มรื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ร้อน แต่ถ้าเราจะแบบว่า อยากได้บรรยากาศเย็นๆชิลๆถ่ายรูปสวยๆต้องมาช่วงช่วงบ่ายๆบ่ายแก่ๆถึงเย็นช่วงสี่ห้าโมงเย็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะสี่ห้าโมงหกโมงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นับว่านี่น่ากำลังจะต่อเติมหรือทำอะไรต่อนะคะ มุมนู้นนะคะแต่นับไม่เดินไปหรอกค่ะนับก็จะเดินกลับไปที่นั่งของนับนี่แหละค่ะ นี่ค่ะ ตรงนู้นที่นับเดินมานั่นนะคะเป็นมุม coffee shop ของสำหรับ coffee กาแฟชาอะไรอย่างนี้ นี่ค่ะ บริเวณที่ที่นั่งข้างหน้าเนี่ยค่ะแล้วก็จะเดินไปนะคะ เป็นบริเวณรอบๆสวยค่ะ น้ำใสมากเลยค่ะ นี่ค่ะ น้ำตกที่ทำแล้วก็ไหลลงมาเนี่ยค่ะ สวยมากเลยค่ะ นู่นที่นั่งนั่งอยู่เห็นหลังไวๆสองคนนู่นค่ะ <laughs> นี่ค่ะ ร่มรื่นสวยมากเลย บรรยากาศที่นั่งก็จัดได้แบบว่า โต๊ะไม่ได้ติดกันนะคะแล้วแต่เราจะเลือกเอานะคะว่าเราจะนั่งบริเวณไหนนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะพาไปฟัง <laughs> เดี๋ยวจะพาไปฟังเสียงน้ำตกอีกรอบนึงค่ะ นับชอบมากเลยค่ะตรงตรงมุมน้ำตกเนี่ยค่ะ นี่ค่ะ ฟังแล้วมันแบบว่า เพราะดีค่ะ แล้วก็มันก็รู้สึกมีความเย็นสบายดีค่ะ นี่ค่ะ ทำได้สวยอันนี้เขาเรียกอะไรนะคะเป็นแบบว่าเป็น เป็นควันเป็นไอ้นี่ออกมามันก็คือแบบสวยอะค่ะ ตกแต่งได้สวยได้ธรรมชาติมากๆเลยค่ะเป็นอีกที่หนึ่งนะคะที่แบบว่า ในหัวหินค่ะ นับก็มาอยู่สิบวันเนาะนับก็จะไปเรื่อยๆแบบว่าไม่ซ้ำ ไป ร้านธรรมดาบ้างไปเดินตลาดบ้างอะไรบ้างก็คิดว่าตรงไหนที่มันสวยๆแล้วเผื่อเพื่อนๆอยากจะมานับก็จะพยายามถ่ายมาให้เพื่อนๆได้ชมนะคะ ถ้างั้นคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ